สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของบทที่ สอง รูปแบบการเรียนรู้ของเกษตรกรในยุคดิจิทัล โดยมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะคะ ข้อ หนึ่ง ผู้เรียนสามารถอธิบายความหมายและความสำคัญของการเรียนรู้ได้ ข้อ สอง ผู้เรียนสามารถเลือกรูปแบบการเรียนรู้อย่างมีหลักการและวิธีการ โดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม หัวข้อบทเรียนแบ่งออกเป็น สอง หัวข้อใหญ่ๆ ดังนี้นะคะ สองจุดหนึ่ง ความหมายและความสำคัญของการเรียนรู้ สองจุดสอง รูปแบบและกระบวนการในการเรียนรู้ เรามาลองศึกษาเรียนรู้เพื่อเลือกรูปแบบวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับการใช้เทคโนโลยีในยุคดิจิทัลกันนะคะ และหากศึกษาเรียนรู้ครบทุกหัวข้อแล้ว ผู้เรียนลองทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อประเมินความรู้ของตัวเองด้วยนะคะ